สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้พี่แดงอยู่ไหน อยู่บนยอดภูนะ ยอดดอย <laughs> เป็นชาวดอย <laughs> เห็นไหมภูเขาลูก หมู่บ้านอยู่ หมู่บ้านที่พี่แดงอยู่ อยู่ฝั่งโน้นนะ อยู่ด้านล่างนะ อยู่ในหลุม <laughs> พี่แดงอยู่บนยอดเขาอะเพื่อนๆ ให้ดูวิวบรรยากาศสวยๆนะ บรรยากาศสวยมากเลย ใบไม้เปลี่ยนสีสวย สวยงามเนอะ ยอดโน้นอะที่เป็นเสาส่งสัญญาณโน่น พี่แดงขึ้นไปบ่อยนะ สูงมากนะ ขอบอก เดินออกกำลังกายเนาะ ตรงโน้นจะสวยสวยนะ ใครมองเห็นไหม สวยมาก วันนี้พี่แดงก็จะมาส่องเห็ดดำนะเพื่อนๆ เห็ดดำเมื่อปีที่แล้วไม่ขึ้นนะ ปีนี้พี่แดงก็จะมาส่องเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นหรือไม่ขึ้น เพราะว่าฝนไม่ตกเลยเพื่อนๆ มันเข้าหน้าฤดูมันขึ้นแล้วนะ มันควรจะขึ้นได้แล้ว <laughs> มันควรจะขึ้นได้แล้วนะ นี่หมู่บ้านอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปหาส่องเห็ดดำกันเลยนะจ๊ะ ไปกันเลย นี่เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆ นูนๆแบบเนี้ย เขาจะอยู่ใต้ข้างล่างเนี่ย มันจะคล้ายเห็ดฟางบ้านเราเลยเพื่อนๆ จะคล้ายเห็ดฟางบ้านเรา จะออกมาเป็นพวงๆแบบนี้นะ ก็จะเป็น เห็ดนี้มันก็จะเป็นเหมือนเห็ดฟางนะทุกคน มันจะเพาะเชื้อนะ เพาะเชื้ออยู่ใต้ใบสนนะ จะประมาณนี้นะทุกคน แฟนคลับเก่ากลับมาได้แล้วนะคะ เก็บเห็ดขาดำ <laughs> เก็บเห็ดดำแล้วนะ นี่ดูเพื่อนๆ ดอกนี้แก่แล้ว จนมันแก่แล้วนะ เห็นไหม ดูพี่แดงก็ไม่ได้มาส่องเนาะ เพราะว่าคิดว่ามันยังไม่ขึ้น คิดว่ามันยังไม่ขึ้นก็เลยไม่ได้สนใจหาเห็ดนี้เนาะ ปีที่แล้วไม่ขึ้นนะ ว่าปีที่แล้วเหมือนเขาโดนเก็บเมื่อปีก่อน เขาก็จะหยุดปีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะทุกคน ดูเพื่อนๆ ก็จะขึ้นจนแก่แล้ว จนมันแก่แล้ว นี่ เขาก็จะอยู่ใต้แบบนี้แหละ ใต้หญ้า ใต้ใบสน จะมองไม่ค่อยเห็นหรอกเพื่อนๆ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะ ไม่สังเกตก็เดินเหยียบ เนี่ยดูสิ จะอยู่ประมาณนี้แหละเพื่อนๆ อันนี้เหี่ยวแล้ว ฝนมันไม่ตกด้วยแหละทุกคน มันก็เลยเหี่ยว เนี่ยดู ความที่มันโซน โอ้ย หัวหลุด เห็ดนี้มันจะเปราะมากนะเพื่อนๆ ดูเพื่อนใครมองเห็นเนี่ย โซนจัง โซนจังเลย อันนี้เน่าแล้ว มันไม่ได้เน่าหรอกเพื่อนๆ มันเละมันแตก ดู ต้องแหวกหานะจ๊ะ ไม่แหวกไม่เจอ ไม่แหวกไม่มีวันเจอหรอก <laughs> ไม่โผล่เลย ไม่ยอมโผล่หัวออกมาให้เห็นเลยอ่ะ อันนี้เห็ดดำนะเพื่อนๆ เห็ดดำหรือ มันก็เหมือนเห็ดฟางบ้านเราเลยเพื่อนๆ มันชอบเพาะเชื้ออยู่ใต้ ใบสนนะ นี่ ตัดขา โอเคอยู่นะเพื่อนๆ มันยังไม่เน่านะ เพียงแต่ว่ามันบานมานานแล้ว บานมาหลายวันนี่มันก็เลย ขายังโอเคอยู่ ไม่มีหนอนเจาะนะ ดูใบ ใบไม่สวยนะ แต่ขาสวย เอาใบออก <laughs> เอาดอกออก <laughs> ไม่ใช่ใบดอก ก็มีรอยคนมาหาอยู่นะเพื่อนๆ พี่แดงก็เดินมาส่องเฉยๆ แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะได้หรอก มาส่องดูว่ามันขึ้นหรือยัง หรือว่ายังไง เพราะว่าเห็ดนี้เขาชอบอากาศเย็นๆนะ ถุงมือก็ใส่มาข้างเดียว พี่แดงไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะ เอาถุงมา เพราะว่าคิดว่าจะมาหาเห็ดแครอท ก็เลยแบบมาส่องดูเห็ดดำดูก่อนว่ามันขึ้นไหม มันเจอเพื่อนๆ มันเจอก็เลยลองเพ่งตาดูตามใต้ใบสนเพียบเลยทีนี้ นี่ นี่ ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆ เห็ดนี้ไปต้มทำซุปเห็ดก็อร่อยนะ ต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะเพื่อนๆ เนี่ยเขาจะขึ้นใต้ต้นสนแบบนี้นะเพื่อนๆ ต้นสนเตี้ยๆเล็กๆเนี่ย แล้วก็ใบสนมันจะร่วง ก็จะขึ้นแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม นี่ดูตรงนี้ ดู ต้องแหวกหญ้าดูนะคะ ไม่แหวกหญ้าไม่เจอ นี่ดู เป็นพวงเลย เดี๋ยวเรามาเก็บกัน เพราะว่าเห็ดนี้มันอยู่ใต้หญ้าแล้วมันเปราะนะเพื่อนๆ ต้องค่อยๆเก็บไม่งั้นแตกหมด มีใครมองเห็นไหม <laughs> มีใครมองเห็นบ้างไหมเนี่ย นี่ เฮ้ยดอกสวยเลย ดอกสวย ดูเพื่อน ต้องแหวกเอานะแหวก ตาไม่ดี เดินเหยียบมองไม่เห็นนะ หลุดเฟรม เห็ดดำนะเห็ดดำ ใช้ได้อยู่เพื่อนๆ ใช่ว่ามันจะหมดนะเมื่อกี้แหวก ยังเหลืออยู่นะ นี่ ตัดขาเห็ดกัน แต่ ไอ้ขาเห็ดนี่มันขาเล็กนะ <laughs> มันจะตัดไม่ค่อยสนุกเหมือนเห็ดผึ้งนะเหมือน <laughs> ถ้าเห็ดผึ้งมันจะตัดขาแล้วแบบสนุกเพราะว่าขามันใหญ่ แต่นี่มันเป็นขาเล็กเนาะ มันก็เลย ตัดไม่ค่อย มันนะ นี่ เราก็ตัดให้มันสะอาดเลย ขี้เกียจไปตัดที่บ้านเนาะเพื่อนๆเห็นไหม อันนี้เห็ดดำนะเห็ดดำอันนี้เห็ดดำจริงๆนะเหมือน เห็ดโคนเห็ดปลวก หรือว่าเห็ดฟางบ้านเรานี่แหละ ประมาณนี้เพื่อนๆดูสภาพ เยอะมากเลยอ่ะนี่ดู สภาพมันจะไปหมดแล้ว ไม่มีคนมาเห็นเนาะ นี่ดู สภาพเยอะแยะเลย คอยดูว่าจะเก็บได้กี่ดอกเพราะว่า บางดอกก็เน่าแล้วเนาะ มันแห้งอยู่มันแห้งแต่ก็ใช้ได้อยู่นะเพื่อนๆมันก็โดนกินโดนอะไรไปบ้างแล้วเนาะ มันขึ้นมานานแล้วเนาะ ตรงนี้ยังโอเคอยู่ อุ้ยดอกตรงนี้ถ้ามาทันนะจะ สวยมากเลยเพื่อนๆมันมีแต่ดอกใหญ่ๆนี่ โอ้ เป็นพวงเลย ดู มันจะใช้ได้สักกี่ดอกเนี่ยที่พี่เก็บมาเนี่ย เป็นพวงเลยเพื่อนๆพวงเยอะใหญ่ๆเลย เนี่ยดู ดูโอ้ย เยอะมาก เยอะมากแต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดอกนะเพราะว่า รู้สึกว่ามันจะแก่แล้วก็ เหี่ยวด้วยแตกด้วยเน่าด้วยอะไรเงี้ย เยอะมากเลยอะตรงนี้ ขึ้นตอนไหนวะเนี่ย มัวแต่วิ่งหาเห็ดไอ้นี่นะเพื่อนๆว่าพี่แดงอย่ามัวแต่ไปหาเห็ดผึ้งเนาะ เห็ดนี้แล้วก็เลยไม่ค่อยได้ คิดว่ามันยังไม่ขึ้นด้วยเลยเพราะว่ามันชอบอากาศหนาวเนาะ อากาศเย็นๆอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่คิดว่าจะมาส่งนะ โอ้ยแต่มันก็ขึ้น ดูดิเยอะแยะเลยเป็นพวงเลยอะเพื่อนๆโอ้ย จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะได้นะมาเฉยๆเนี่ยมาส่องดูเฉยๆนี่แหละ โอ้ย เพียบเลย เข้าไป ดูอันนี้ตรงนี้เดินเหยียบนะเพื่อนๆสภาพเละตุ้มเป๊ะเลย นี่กองเมื่อกี้ ที่เก็บเมื่อกี้ เพียบเลยแต่ต้องคัดเลือกเอานะเพื่อนๆเพราะว่าบางดอกมันก็ นี่ขึ้นรา ภาพ ความที่ไม่รู้มันขึ้นแล้วเนาะ <laughs> ปล่อยจนมันแก่หมดเสียดายเนาะ ดูเพื่อนๆตรงนี้สวยอยู่ ตรงนี้มันขึ้นตรงกอหญ้านะมันจะไม่ค่อย เละเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่โดนทับนะ ไม่โดนหญ้าทับมันก็เลยแบบ ดอกออกมา ค่อนข้างจะสวยอยู่ สวยอยู่ตรงนี้สวยอยู่ ตัดขากันหน่อย ตัดขากันหน่อยตัดขากันหน่อย ไม่รู้ว่าพี่แดงชอบตัดขา <laughs> ชอบตัดขาเห็ดนะคะ ยิ่งเห็ดผึ้งโอ้ยติดตัดมันเลยเพื่อนๆเห็ดผึ้งหวานอะถ้าดอกไหนอวบๆอะตัดมันเลย นี่ ได้เยอะแล้วนะ โอ้ยได้เยอะแล้วแหละเพื่อนๆ 3หม้อแล้วนะแกง3หม้อแล้ว <laughs> นี่เป็นเห็ดทั้งหมดเนี่ยที่พี่แดงไปหามานะ ใส่ถุงมาเละหมด <laughs> มาเทใส่ตะกร้าเนาะเพื่อนๆ ได้เต็มตะกร้าเลยแต่เยอะมากเลยเพื่อนๆดอกมันค่อนข้างจะแก่แล้วมันก็เลยแตกเนาะ แล้วก็มาใส่ถุงด้วยมันก็เลยยิ่งแตกไปใหญ่เลย ก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะเพื่อนๆ ตะกร้าใหญ่ด้วย เห็ดดำของพี่แดงวันนี้ก็ได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ต้องมาล้างทำความสะอาดแล้วก็มาลวกนะมาลวกไว้เพราะว่าไม่งั้นเขาจะ เน่าเนาะ ก็ได้ประมาณนี้แหละเพื่อนๆเห็ดดำ เฟรดาลุสนะเฟรดาลุส ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะชอบก็กดไลค์พี่แดงด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีจ้า